น้องยุ้ยญาติเยอะ
เจอ เจอเหมือนกัน
นี่เจอเขาตั้งแต่เด็กๆเลยนะตั้งแต่เข้ามาสมัยก่อนนู้นโอ้ยนะยุ้ยญาติเยอะแล้วเป็นเด็กน่ารักด้วยแต่มาเห็นท่าเต้นเสื้อผ้าเมื่อสักครู่นี้ดูแล้วดูเป็นสาวที่มั่นใจมากขึ้นเนาะเป็นมั่นใจนะตัวจริงเป็นเป็นสาวมั่นหรือเปล่าหรือว่าไง
ตัวจริงจะแตกต่างค่ะ
แตกต่างยังไงคะ
<laughs> เพราะว่าคนดูในทีวีแล้วจะแบบว่าทั้งเนื้อเพลงแล้วก็ทั้งท่าเต้นแล้วก็ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
การแสดงออกลีลาอะไรเงี้ยจะจะดูแบบว่า
อืม
โอ้โหเหมือนกับ มันนะมันคนละแบบกับข้างล่างเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ข้างล่างเวทีนี่จะจะอีกเรื่องจะไม่ค่อยพูด
แต่ที่จริงๆแล้วไม่ค่อยได้มาออกรายรายการแบบทอล์กโชว์หรืออะไรอย่างงี้นะติดติดช่วงคอนเสิร์ตหรือไง
ใช่ค่ะ
อืมต้องออกเดินสายนะคะงานมีงานทุกวันว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ก็มีทุกวันนะคะ
ฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะก็จะจ้างยุ้ยไปออกไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าง
ไม่ใช่
ผมไม่ใช่
มีว่างก็ยังมี
ว่างว่างที่ว่างก็ยังมีนะคะที่ว่างก็ยังมี
ถามคุณยุ้ยนะบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจ
เออ
ค่ะ
ยังไงอะถึงขนาดเขาบอกว่าออกก่อนออกจากบ้านทุกครั้งจะต้องมีการดูดวงก่อนออกจากบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขนาดนั้นเลยเหรอไม่มั่นใจตัวเองคือยังไง
ก็ไม่
นี่คือครอบคลุมหมดทุกอย่างเลยนะ
ยังไงคะดูจิ้ง ดูจิ้งจกก้าวขาซ้ายออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าไง
อ่ะไม่ ถ้าสมมติก่อนออกจากบ้านแล้วมีจิ้งจก เนี้ยเข้าบ้านเลยปะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะแบบว่าคือการที่การที่ดูเนี่ยมันมันเจอจากหนังสือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เออเอามาดูแล้วก็มีเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยยุ้ยก็ชอบดูอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เพื่อความเพิ่มความมั่นใจว่าเออออกไปแล้วเราจะทำงานมีอุปสรรคไหมอะไรอย่าง
อ๋อ
อืมดู
เงี้ยค่ะ
อืม
ดูดวงแบบไหนที่หนู
ดูแบบอีจริงค่ะดูในตาม
ดู
อี
ในหนังสือนะคะ
อีจริง
อี้จริง
ค่ะ
อี้จริงคืออะไรเออ
เป็นแบบศาสตร์จีนหรือว่าอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่หนูไปไปเออวิธีการเนี่ยเพราะว่าพี่อ้อมเขา
วิธีการเป็น
อืม
ชอบมากเลยนะพี่อ้อมตัวแกไปดูหมอไงแล้วก็ก็ไปศิริราชแกเห็นหมอเต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่
ครับ ไม่ดูยังไงดูยังไง
มันจะเป็นการดูวันต่อวันของ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ที่หนังสือเขาบอกนะคะก็ทำตามเลยค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยคืออะไรบ้าง
นี่มีตารางตัวเลขอย่างนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะตารางดูตัวเลขเป็นอย่างนี้นะเลขเต็มไปหมดมันคืออะไรคะเนี่ยหนูจ๋า
อะไรเอ่ย ค่ะ
ก็แบบว่าจะต้องใช้เหรียญนะคะ ใช้เหรียญ
ใช้เหรียญ
เหรียญอะไรคะ
เหรียญอะไรก็ได้เหมือนกันทั้งสามเหรียญแล้วก็
เหรียญที่เหมือนกันสามเหรียญ
ใช่ค่ะแล้วก็โยนหกครั้ง
อืม โยนหกครั้ง
อืม
ค่ะ
เอาวันนี้ป๋ามีเหรียญอยู่
เอามีกับเขาด้วย
มีมีสิยะ เมียให้ติดตัวออกจากบ้านมาวันละสามบาทเนี่ยมัน
โอ๊ย
เข้าใจครับ
ชอบเขาหัวเราะมากเลยอ่ะ
จริงๆก็จริงๆสมมติดูให้พี่อ้อมขออนุญาตไปนั่งตรงนี้ได้ไหมคะหนู
อ่ะขออนุญาตนั่ง
ได้
จ๋า
ข้างๆนะคะ
จะได้จะได้ใกล้ๆกันมาไหนยังไงลูกไหนยังไง
อันนี้มีอะไรเอ่ยปากกาใช่ไหมคะ
ก็โยนเลยค่ะให้ให้
ให้ใครโยน
ให้อ้อมโยน
ให้
ให้อ๋อเราเราโยนให้เขาไม่ได้ใช่ไหมเพราะเป็นดวงเขาใช่ไหมอ๋ออ๋อเอาเรื่องเกี่ยวกับว่าเนื้อคู่หรืออะไรที่ต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ย
อธิษฐานอะไรอย่างนี้เปล่า
อันนี้ถ้ายุ้ยดูก็จะเกี่ยวกับเอ่อคือที่วันเฉพาะวันนี้ใช่ไหมคะจะดูได้วันละครั้งเท่านั้น
ครับ ค่ะ
ต้องยังไงคะมือ
ก็ก็ทั้งสองมือค่ะก็โยน
อ๋อเขย่าเขย่าต้องเขย่าก่อนไหม
แล้วแล้วเราจะบอก
นึกก็นึกก่อนค่ะว่าว่าจะมีอุปสรรคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาเรื่องความรัก
เอาเอาเลือกเอาเอาความ
เรื่องความรักเรื่องความรัก
โอ้ยจะดีเหรอ
ขอขอ
โยนลงไปเลย
โยนลงไปเลยค่ะ
โยนลงไปเลย หนึ่งครั้งละ
ก็มันจะได้หัวนี่จะนับเป็นสองนะคะ
ไหนดูไง ค่ะ
ส่วนก้อยเนี่ยจะนับเป็นสาม
สองสามสามก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยแปด
แปดก็
อ่ะ
อ๋อต้อง
ครั้ง
เขียน
เขียน
ที่หนึ่งก็
ไว้
จะขีดคู่ได้แปดก็คือเลขคู่อะค่ะ
อ่าขีดคู่ไว้อ่ะ
ก็ อีกหกครั้งครับ
เอาโยน อันนี้ก้อยหัวหัวเป็นสองสองสามใช่ไหม
ก้อยหัวหัว
ค่ะ
สองสองสามเป็นเท่าไหร่เจ็ด
ก็เป็น เจ็ดค่ะ อันนี้ได้ได้คู่แล้วก็อันนี้เจ็ดก็คือเป็นชายครับ
เจ็ด เจ็ดขี้ อ่าอีกอีกเส้นหนึ่งว่างั้นเถอะอ้าวสองครั้งแล้วเดี๋ยวชูนิ้วไว้
อ่าก้อยนะ โอ้ยตายละ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ลุ้นเหมือนกันเพราะเรื่องคู่เธอก็ได้ลุ้น
อ้าวหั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 วสามอัน
ก็เป็นคู่
หัวสามอันเป็นหก
อุ้ยอย่างนี้ต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะคะกว่าจะออกจากบ้านเนี่ย
คู่ คือประมาณว่าจะออกหกโมงต้องตื่นตีห้า อะไรเนี่ย
ก้อยก้อยหัว
ก้อยก้อยหัวสามสามสองก็เป็นแปด
ก็คู่อีกอะค่ะ
อืม
คู่อีกค่ะ
เอ๊ะมันจะทราบเลย
อู้ส่วนใหญ่จะออกเรื่องคู่ไม่รู้จะดีเปล่านะคงมีคู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยนั่นน่ะสิ หัวหัวก้อย
อะไรเนี่ย หัวหัวก้อยเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ช่วยคิดไปด้วยกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่านี่ขีดเดียว เอาละ นี่ครั้งสุดท้ายนะสามสามสองใช่ไหมเป็น
เอ้า
ค่ะ
แปดอ้าวแปดนี่ครั้งสุดท้ายใช่ไหมหกครั้งแล้วนี่
ค่ะ
สองขีดแล้วนับยัง
แปด
ก็
ไงลูก
ก็จะมาดูด้านล่างก็คือจะมันจะแบ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ด้านล่างก็จะเป็นขีดแบบนี้ข้างล่างได้สายน้ำก็
ค่ะ
ในสายน้ำ
แล้วก็ข้างบนนี่
ข้างบน
ข้างบนนี้เป็นสอง
ก็สายน้ำเหมือนกัน
สอง
คู่และเดี่ยวแล้วคู่อ่าคู่และ
ก็เจอกันตรงยี่สิบเก้าก็อ่ะ
ตรงยี่สิบเก้าเรื่องเนื้อคู่นะเมื่อกี้เธออธิษฐานไว้เรื่องเนื้อคู่เปล่า
ใช่ค่ะ
<coughs> ต้องดูนะที่ผมผมไม่ได้โกหกนะ
ไม่เอา
นี่ยี่สิบเก้าขวากหนาม เอาแล้วไว้ขวากหนาม เห็นป่ะเนี่ย
จริง
สถานการณ์ตึงเครียดและอันตรายโอ้โห จงแน่วแน่อย่าวอกแวกเพราะไม่มีสิ่งสำคัญใดได้มาโดยง่ายอย่าท้อถอย ขออย่ายอมแพ้ อ่อนแอ แม้จะร้องไห้ อุ้ยทำไม
นี่
อุ้ยทำแม่นว่าแม่นว่ะ
หัวเราะจริงใจไปแล้ว มันตรงนะ เพราะอะไรรู้ไหมอาจจะเปิดเผยความลับให้กันได้ก่อนหน้านี้เพิ่งไปดูดวงมาดูไพ่ยิปซีค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก
นี่ทำไม ทำไมฮะ เหรอฮะ
เรื่องงานเปิดมาประสบความสำเร็จหมดเลยเอ้ยไม่รู้นี่ใครมารายการเนาะ
เออ อืม อ้าวอ้าวอ้าวแล้วไง
แล้วก็พอปรากฏเปิดเรื่องความรักมามีคนนอนคว่ำอยู่เงี้ย แล้วมีดาบปักหลังอยู่สิบอัน
อะไรวะ เทนสวอตว่าไง
ยี่สิบเก้าเนี่ยถูกละ
อ๋อเหรอควักน้ำเหรอวุ้ยอย่างเงี้ยเราจะดูของเราเลยเกิดเป็นลูกออกมา
ตรง อ่ะ ป๋าดูเหอะตรงนะเอาเหอะเอา
ไม่กลัวว่าอะไรมาออกมาสี่สิบสามไง ฉากสุดท้าย ฉากสุดท้าย
โอ้ยสนุกมากเลยนี่มันแค่เริ่มต้นย้อนวันๆของคุณยุ้ยนะคะยังน่ารักแบบนี้แถมดูดวงให้เราอีกด้วยเนาะ
อืม ครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเรารับรองว่าได้รู้เรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับคุณยุ้ยแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณยุ้ยค่ะ
ท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปนะครับประมาณสิบกว่าปีก่อนนะฮะยุ้ยญาติเยอะนะครับท่านผู้ชมก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการเพลงในลีลาเดียวกันนะครับกับราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ในยุคนั้น
อืม
นะครับแล้วก็ไปติดใจหรือว่าไปรู้จักคุณพุ่มพวงได้ยังไงครับ
ก็พอประกวดแล้วเนี่ยยุ้ยก็ได้ได้ออกอัลบั้มนะคะเป็นของตัวเองก็คือยุ้ยญาติเยอะก็คือชื่อเพลงญาติเยอะอะค่ะชื่ออัลบั้มก็จะมีคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องคือเป็นเป็นคอนเสิร์ตเปิดตัวนะคะเปิดอัลบั้มอะไรเงี้ยก็ได้เชิญทางบริษัทได้เชิญพี่พึ่งมาให้เพราะว่ารู้ว่าเป็นศิลปินในดวงใจของยุ้ยอะไร
อืม ค่ะ โอ้
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็เรียกได้ว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่คุณยุ้ยได้เจอกับพี่พึ่ง
อืม
ครั้งแรกค่ะ
อื
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกที่เจอกัน
ม
ก็คือ ก็คือแบบว่ากลัวค่ะ
ตื่นเต้นไหมเรา
กลัว
กลัว
ทำไมถึงออกแนวกลัวเพราะอะไรคะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่า สังเกตว่ามันจะเป็นทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนที่แบบว่าชอบศิลปินคนไหนแล้วพอเจอแล้วจะอายอ่ะทั้งอายทั้ง
อืม
ตอนนั้นก็อายุเด็กๆกันเนาะต้องเริ่มต้นนั้นก็คืออายุ
กลัวทั้ง แปดขวบ
แปด
แปดขวบนะคะแล้วเรามามีลีลาที่ว่าเป็นแบบคุณพุ่มพวงศิลปินในดวงใจของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ที่ว่าตื่นเต้นนี่คือ
ตื่นเต้นตรงที่คือวันซ้อมเนี่ยพี่เขาต้องมาซ้อมด้วยแต่ว่า
จ้ะ
ก็ ยุ้ยก็ซ้อมก่อนค่ะพอยุ้ยมาถึงก่อนก็ซ้อมเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เพราะพี่เขามาจอดรถดูตั้งนานแล้ว
โอ้
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามามามานั่งดูอยู่ในรถตั้งนานแล้วค่ะ
จ้ะ
พอหันไปเห็นสายตาเขาแล้ว ก็เลยลืมเนื้อเลย
<laughs> อาจจะผ่านมามาสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าเชื่อว่าภาพนี้นะครับคงยังเป็นภาพที่เขาเรียกว่าเป็นภาพวันวานยังหวานอยู่ของน้องยุ้ยจริงๆถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่หาชมกันไม่ได้อีกแล้วเชิญชมครับ
ค่ะ